นี่ครับ เรากลับมาฮอดคันที่สองแล้วนะครับ คูโบต้า L5018 นะครับ อันนี้อยู่บ้านหยังครับพ่อ
บ้านสโหน
บ้านสโหน ตำบลกู่ อำเภอปรางค์กู่นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นคันที่สองของรอบนี้นะครับ นี่เป็นสีเขียวนะครับ สีเขียว 50 แรงนะครับ นี่ รุ่นนี้สวยงามแน่นอนนะครับ รถ 50 แรงนี่ ช่างโก้คนหล่อนะครับ กำลังขันน็อตนะครับ ถ้าตั้งฐาน ถ้าขึ้นเสาแล้วนะครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวถ้าติดตามชมนะครับ อีกจักหน่อยก็สิเสร็จแล้วนะครับ น้อยเดียวครับ คราวเดียว บ่พอ 2 นาทีนะครับ ถ้าเบิ่งนะครับเด้อ 50 แรงสีเขียวนะครับ ออกมารอแน่นอนนะครับ ครับ หลังจากที่เราติดตั้งไปได้จัก 2 นาทีนะครับ ฝนกะเทกระหน่ำลงมานะครับ ได้หยุดพักนะครับ ฝนตกแฮงนะครับ เบิ่งสภาพพี่น้อง ฝนตกแฮงนะครับ เพราะติดตั้งได้คราวหนึ่งนะครับ นี่ครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราสิมาลองยกให้เบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ สวยงามนะครับ ครับ สติกเกอร์ ลูกศรสามเหลี่ยมนะครับ สวยๆ เท่ๆ นะครับ ครับ อากาศก็มาอีกแล้ว ฝนครึ้มมาอีกแล้วนะครับ เสร็จพอดีนะครับ เดี๋ยวลองยกให้เบิ่งนะครับเด้อ <laughs> ซ้ำเล่นตมนะครับ บุญบั้งไฟครับ คักกว่าบุญบั้งไฟครับ <laughs> ออกไปข้างนอกเลย ครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ สอบถามได้นะครับ เบิ่งผลงานเฮาได้นะครับ ช่องยูทูบข้าวเหนียวฮักบ้านนานะครับ หรือโทรติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ ไพฑูรย์การช่างนะครับ เฮ็ดออกมาสวยงามหล่อๆ แล้วนะครับ L5018 นะครับรูปทรง สวยงามนะครับรถรุ่นนี้ เดี๋ยวจะเป็นลองยกให้เบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ สีเขียวกับบอกเหลืองนะครับ เดี๋ยวจะ ยก เทเบิ่งนะครับเด้อ นะครับ กลับลายผ่ามันก็ เอาเสือกไว้ทั้งล่างเอาเสือกไว้ทั้งล่าง เอาทั้งนี้ก็ได้ เอา นี่นะครับที่กอผ่านะครับหูหลัง เขาก็มาเกาะทั้งหลังนี่นะครับหรือเกาะนี่ก็ได้นะครับอันนี้พื้นสองเอาทั้งหลังเกาะนี่นะครับ แล้วก็เอาอีกอันนึงคุณนะเอาอีกเส้นนึงไป เอาไส้นี่แหละครับไส้นี่มันจะบ่เทครับมัน ครับ นี่นะครับ ทรงล้อๆนะครับนี่มันสวยงามเลยนะครับ ปึ้ม นะครับ สวยงามเทบึ้มบึ้มนะสลัดผ้า สลัดผ้าด้วย สลัดผ้าสลัดผ้า ฮึบมา ก็ นี่นะครับสลัดผ้าก็ได้นะครับ นะครับยกสูงนะครับ ขนรถเป็น รถหกล้อนะครับ เลยลงรถนะครับไม่ต้องห่วงนะครับสูงเลยลงรถเลยนะครับ นี่ครับระบบ ใบมีดหางนะครับแต่ได้คือเก่าทุกอย่างนะครับ เอาอีกเทื่อนึงก็อีกเทื่อนึง นะครับ อ้าวนะครับ สูงๆเลย เอ๊ะ ตึมว่านะครับโอ้ย เนี่ยครับคันเขาเป็นกล่องมันเนี่ยเขา ใส่หลายกว่านี้ครับใส่เต็มผ่านนะครับมันก็เทบึมเทบึมเลยนะครับ อีกรอบนึงอีกรอบนึง เอายกสูงๆเลยนะ ยกขึ้นสุดเลย นะครับบาโก้คนรอนะครับ รอสุดในทีมงานนะครับอ๋อนะ ดึมนะครับ เทได้สบายนะครับเขาปลดง่ายๆนะครับ ปึ๊บนี่นะครับสลัดผ้า สวยงามนะครับ เนี่ย ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับเนาะ ขาดบ่ได้ก็อันนี้แหละครับ มีแต่คนถามหา จักเอาไว้ใส่หยัง อู้ ถามหากันสุดเจ้าโลดนะครับ เดี๋ยวคันต่อไปเราจะไปติดที่สกลนครนะครับ ถ้าติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
เอาลูกยาง
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ ถ้าติดตามกันชมต่อไปนะครับ